โอ้ คักคักคักเรียกเป็นตาดู <laughs> โอ้ยเหมือนเพิ่นกำลังเรียกครับโอ้ย สวัสดีครับพี่น้องปอไปทุกทุกคนครับวันนี้ตุลบคนโกดสุริโยบันทักโกแต่ทางสืบปากเงินที่ใส่เพิ่นบ่มีนะครับ กลับมาพบมาพอกับพี่น้องคือเก่าครับที่ช่องตู้ลมพาเลาะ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  ครับมื้อนี้ครับตื่นเช้าลุกดึกได้งานหลายครับพี่น้องครับนะครับตู้ลมกะเอ มาสวนครับพี่น้องครับมาสวนกะ มาหาเก็บแมงว่านี่ดักแมงไว้ก็พอได้กินแล้วครับ นะครับดักแมงดูแลต้นไม้ตัดหญ้านะครับปรับสภาพภูมิทัศน์ได้สวยงามแล้วก็ลงไปให้กำลังใจทีมงานนะครับที่ ยกยอ <laughs> ยกยอก็คือตึกสะดุ้งบ้านเฮาครับพี่น้องครับตึกสะดุ้งนะครับ ยกยอถ้าภาษาลาวภาษาต่างประเทศแปลว่าชมเชยครับพี่น้องครับ แต่นี่ครับอันนี้ก็เป็นการใช้ชีวิต แบบบ้านๆของพี่น้องที่อาศัยอยู่ ทั้งริมฝั่ง ทั้งสองฝากฝั่งแม่น้ำโขงครับย่ามน้ำขึ้น น้ำโขงนี่น้ำสิขึ้นสีลงโดยเฉพาะทุกวันนี้นะครับบ่เป็นเวลาเนื่องจากเขื่อนที่ประเทศจีนเขื่อนที่ประเทศลาวเป็นต้นเหตุครับพี่น้องครับแต่ว่า มือใดน้ำขึ้นนะครับพี่น้องกสิมายกย่อหรือว่าตึกสะดุ้งทั้งหน้าบ้านตู้ลมนี่แหละครับ อ่าก็ได้พกปลาข้าวน้อยนะครับปลาข้าวน้อยปลาโอ้หลายครับ คืนหนึ่งหรือว่าเศร้าหนึ่งก็ได้สี่โลห้าโลหรือบางคนได้เป็นสิบโลครับพี่น้องเฮ็ดปลาแดกนะครับเฮ็ดปลาแดกนะครับเก็บไปกินในเฮ็ดแห้ง หรือมกโอ้สุดยอดครับมกนี่ครับโอ้มื้อเช้านี้ตู้ลมนะครับขอตรงมากับพี่กับน้องครับ สุดยอดครับพี่น้องครับนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นการหากินแบบบ้านๆครับพี่น้องครับนอกจากจะกินแมงแล้วก็กินปลา ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดยอดครับไปเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยเฮา ว่าหาว่ามองนี้แหละมันดีที่สุดวะ ยกยกยกไปด้วย
มันบ่มีปลาค่ะมันต้อง ปลาปลาเต็มพง
โอ้ยเนาะ อ่าลง มันต้องยกดูดูมันจังได้ บ่แต่ซี่ทีนี้ เลยตาหนูก็มากวดโต๊ะนี่ ครับพี่น้องครับสำหรับนะครับ ช่วงนี้น้ำของเฮาก็ขึ้นครับพี่น้องครับ นะครับวิถีชีวิตของพี่น้องนะครับที่อาศัยอยู่แถวริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับก็มีการหาอยู่หากินครับ บางคนก็ใส่ตุ้มครับ <laughs> ที่ลักน้อยๆนี่ครับลักน้อยๆนี่เป็นตุ้มครับนะครับเป็นตุ้มตัวนั้นแหละครับตัวนั้นตัวนั้นนะครับตัวนั้นเนี่ยเป็นโปน้ำของตู้ลมพาเลาะครับ <laughs> ตัวทั้งพุ่นครับตัวทั้งพุ่นเป็นโปเบ็ดครับพี่น้องนะตัวนี้กับลอบครับลอบนะครับ ตัวนี้นะทางเหนือครับทางเหนือตัวใหญ่นะครับกับเป็นแพร่ปลาซีพีครับเรียกปลาซีพีแต่ตัวนี้นะครับเป็น อูเรือของ นะครับอูเรือของพี่น้องบรรเทานี่แหละครับนี่ครับนะครับเวลาน้ำขึ้นมันก็ขึ้นนะครับเวลาน้ำฟองกับบ่อเป็นอย่างครับ นี่ ตัวนี้ครับตัวนี้ครับพี่น้องครับตุ้มตาหนูครับ <laughs> เพิ่นว่าเห็นเลยเพิ่นที่ให้แล้วครับตุ้มตาหนูตัวนี้ นี่ครับที่นี่ที่ลงมานี่ครับคืออยากให้พี่น้องเบิ้งครับพี่น้องเบิ้งนะครับอันนี้เป็นภูมิปัญญา ภูมิปัญญาของพี่น้องนะครับพี่น้องนะครับนี่ครับ น้ำโขงนี่น้ำน้ำโขงนี่มันสิไหลครับพี่น้องครับถ้าเฮาบ่เฮ็ดแบบนี้นะครับเฮาก็คานงัดคานดีดนะตามหลักวิทยาศาสตร์ท่านนะครับนี่ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เอาใส่หลักยอหลักสะดุ้งครับพี่น้องครับ <laughs> นี่ตัวเฮ็ดนะครับนี่นะครับ
บ่มีปลาค่ะ
มากันนะ เวลาเราเอาลงนะครับสะดุ้งมันหนักมันก็สิลงลักษณะนี้ครับ เวลาเราดึงขึ้นเวลาเราจะยกนะครับยกแล้วก็งัดลงครับพี่น้องครับงัดลงนะครับ ลงก็ตีนเหยียบไว้ <laughs> นะครับพี่น้องนี่แหละครับเป็นภูมิปัญญาของ พี่น้องนะครับที่อาศัยอยู่แถวฟากฝั่งแม่น้ำโขงเขาก็ตอกลักสองลักนะครับ บางคนก็เอ็ดบ่เป็นครับพี่น้องครับบางคนแถว แถวทางบัน ทางโคกนะทางโคกที่ ตึกสะดุ้งน้ำห้วยน้ำหนองธรรมดาน้ำบ่ไหลกับบ่เป็นหยังครับบ่ต้องเอ็ดแบบนี้ครับยกธรรมดาครับ พาดในกลางขาบางคนก็ <laughs> แหลมมันละครับ นะครับอยู่ทางใต้ก็เป็นกระสังของพี่น้องนะครับส่วนหนึ่งก็ เลี้ยงปลาในกระสังครับปลาซีพีครับพี่น้องครับปลานิลนะครับปลานิลซีพีนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ใส่เบ็ดนะครับใส่เบ็ดใส่เบ็ดโอ้โปเบ็ดเต็มเลยครับพี่น้องครับ หนาเฮือนตู้ลมนะครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันก็พอตึกเลย
ก็ขึ้นอันนี้เดี๋ยวจังหนูจังเอาไปให้มุก อยู่ผุนก็มีอยู่
มันไม่ยังสารนะจ๊ะ
อันนั้นก็มองเพิ่นบอกค่ะอัน
นี่นี่
ใช้อันรอบตะเปอะ
โอ้บ่ได้ลงมาลายมือแล้วเก้ามือสิบมือแล้วเปลี่ยนไปคนละลายเลย ถูกมันได้ลายบ่คิด
บ่หลายราคามันง่ายๆกันให้
แต่ยกบ่รู้ตัวนี้
อันนี้มัน
โอ้ ครับครับครับ
ค่อยก็กู้ตัวพุ่นและเอาค่อยซื้อตัวเดียวนี่ก็ได้ดอก
ครับพี่น้องครับบ้านเฮาครับเวลาน้ำขึ้นกับบ่อึดกินครับปูปลาหน้าเหนียวครับโอ้ยเทวดาเลี้ยงไว้ให้ครับ ตาหนูตอนจะว่าตาหนูนี่เป็นคนใจบุญครับมาเกลือปลาอย่างเดียวครับ ห้ามผมบอกไอ้เพิ่นเราไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เอามาเกลือแต่ปลาน้ำของครับ แต่ว่าคนกินแมนตาซี่กับเสาคิดครับ <laughs> คนเรียกแมนตาดู <laughs> โอ้ยเพิ่นกำลังเรียกครับโอ้ย ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ในเมื่อได้ลงมาแล้วก็ต้องได้ลอง
เอา กามาตึก
ลองยกยอไม่เรียกว่ายกยอครับวันนี้ต้องกดยอ ไปดูนะครับจะได้ปลากี่ตัวนะครับของตู้ลมนะครับรอบนี้
โอ้ ฮะ ว้ายมันก็เป็นยังขึ้นยังลงมันจะสิตายบัด
ดูเลยครับ เอาจัดการรออะไรล่ะ
โอ้ ยน้ำขึ้นบัดสีใส่ต้มนี่นะ เจ้าบัดสีเฮ็ดยากพี่นะผมตึกเอาพี่นะมันเต็มอันนี้เลยนี่ มาแต่แม่ผมมาตึกแต่ตีสี่พุ่นนะ
เนาะ
ว้ายผู้นเบิ่งโลดผลงานผม
ตายบ่ได้ยินหลาย ว่าน้ำหลัง
มันบ่ถูกอันนี้
นี่ผลงานผมมาเบิ่งดูนี่
ผมมาจากที่ห้าพุ่น
ฮะ
ทำเจ้าตีสี่ฮะ
ข่อย ข่อยมาแต่ตีห้ากับเจ้าตีสี่
ไปเกือบเป็ดเกือบไก่พุ่นห้ำมันนะ
บ่ เจ้ากับเบิ่งก็นา
นี่เจ้ามาเบิ่งของค่อยพี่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 
เออเขาเห็นอยู่นั่นแหละ
เอ๊ะ หลายครับได้หลายโอ้
อะไรอะไร มกอะไรเนาะ
เอ๊ะ
เออเขาไปมกอยู่จังหน่อย
อันนี้เคยรุดเลย นั่นสิล่ะ
เขาเจ้าไม่หรอ
ว้ายของผม
โอ้แม่น
แต่ว่าแต่ซี่มาจกมาตีหัก
บาดนี้เฮ็ดที่ถึงเลยเนี่ยกูไม่ให้ตุ้มเลยเบิ่งเรื่องเสื้อกูมันมากินแต่เหยื่อ เออสิห้ำ
เจ้าก็จะมาใส่ยามมื้อเช้า
ครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็จากลำพีจากล้านนอกกันไปสำนีหากินเก่ากินปลาหาขัวแมงมกปลาแล้วครับพี่น้องได้แล้วครับตรงเอาแล้วครับอยู่ดีกินหวานบชาบนานขอให้ยำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ